รับรองเดือดแน่และ map แรกคุณผู้ชมฮะออกมาเป็น map ท่าเรือล่างครับอันนี้จะอยู่ใน map แรกนะครับผม
เช็คชื่อบ้านพี่
นะครับผม
ชื่อบ้านตัวเอง
โอ้ยพี่โกไม่เคยเห็นนะ
เช็คชื่อบ้าน
ไม่เคยเจอเหมือนกันอย่างก็ตั้งแต่เริ่มรายการมาในรอบเก็บแต้มไม่เคยเห็นท่าเรือล่างเลย
ไอเทเลอร์มีใครเล่น
จะเข้าไปนะ
ก็มาดู item คุณผู้ชมครับ item ที่แบนนะครับผมก็
กูปิดก่อนนะ
ตอนแรกผมคิดว่าน่าจะลึกซึ้งมากกว่านี้เนี่ยแต่จริงๆแล้วก็ยังแบนเหมือนเดิมอยู่นะครับเป็นโอเมก้าเอดีครับผมอะดรีนาลีนมิราเคิลรีไวซ์แล้วก็
ปิด
Regeneration นะครับส่วน item ข้างล่างนะครับผมที่แบนกันทั้งคู่ก็จะเป็น debuff damage จะทำให้ damage
เกมผีจะเล่น
ลงนะครับแล้วก็เป็นไอเบรกครับผมปิดหลอดเลือดนั่นเองครับโอ้ยงั้นแปลว่าสงครามรอบนี้
ก็ต้อง
มีหมอกว่ะพี่โกมีหมอก งานนี้มีหมอกแน่นอนครับคุณผู้ชมครับเอาแล้วฮะแล้ววันนี้ครับคุณผู้ชมครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ All Star Arena Season 2 4,600 ท่านวันนี้อะไรจะเกิดขึ้นบ้างในการแข่งขันวันนี้คุณผู้ชมจะได้รับชมแน่นอนใครจะผ่านเข้ารอบต่อไปและใครจะตกรอบทันทีวันนี้ฮะได้รับชมแน่นอนครับ
ถูกต้องครับคุณผู้ชมฮะแล้วมาครับตามโซเยวันนี้เป็นร่างของแจ็คกี้หรือเปล่าครับว่าวฮะตอนนี้ฮะมาครับโอเคครับเซิร์ชชานนท์ครับตอนนี้ก็อยู่ที่ player ของเซิร์ชชานนท์ครับตอนนี้กล้องอยู่ในมุมของ bird view คุณผู้ชมและไงครับผม win แรกหรือว่าราวแรกตัวเป็นของใครครับ
ตีแล้วเป็นมิกกี้
ยังไงฮะเอามาแล้วเปิดมาราวแรกใครจะซัดกันก่อนมาแล้วมีการ boost กันเกิดขึ้นจากฝั่งของ JAK ครับชมครับแล้วยังไงฮะมีอาตีด้วยฮะงานนี้รันจีครับอ้าวแล้วเป็น JK ครับอย่างเวทครับผมรีบเปิดเด็กบอสไปก่อนครับแล้วเป็น JK ต่อเรื่อยๆเลย JK มารัวๆแล้วไดมอนเฮดตัดมาหนึ่งคน JK ตอนนี้ยังไหลอยู่เป็น6-4ครับตอนนี้ฮะไดมอนเฮดเหลือเพียง3ต่อไปฮะ14 player เท่านั้นเองครับผมตอนนี้ฮะ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะแล้วไงจันทร์อังคารที่มีอยู่ถึง 18 player แล้วมันเห็นเหลือเพียง 12 แล้วครับน้องว่าวฮะ7-3 ไปแล้วเพิ่งผ่านไปไม่ถึงนาทีเลย JAK มาเล่นเข้มเล่นเดือดเล่นดุมากคุณผู้ชมครับวันนี้นะไงตามโซเยสโดนเบิร์ตตรงกลางอย่างอาร์เธอร์ US ว่าไงครับอาร์เธอร์กลับมาโครตรงนี้โอ้ดิโมเมชั่นเรียบร้อยเลยครับคุณผู้ชมฮะและไงจันทร์อังคารเหลือเป็น16 แล้วทางฝั่งของไดมอนด์เฮดเหลือไม่ถึง10แล้ว9แล้วแม็กลีโอผ่านตรงนี้ฮะมาเกียร์ทิ้งใหม่อยู่ลุงแม็กตรงนี้ยังไงแล้วบูทมาบูทซ้ำมาโอละเรียบร้อยเป็นคิวของลุงแม็กแล้วปาดสองสยองขวัญตรงนี้ยังไงปาดสองครับลุงดึงให้สองแล้วยังไม่ตายคุณผู้ชมฮะโอ้โห
โอ้โหนี่ฮะต้องบอกเลยว่าไม่ได้เกือบหลับด้วยแล้วก็ไม่หลับด้วยฮะ
และจันทร์อังคารโดน buff โดน debuff ทางภูเคิร์สอยู่คุณผู้ชมฮะไม่สามารถใช้ไม้ได้นะตอนนี้ถ้าใช้ได้จะเป็นยังไงแล้วกดการโหมดมาคุณผู้ชมฮะและไงลุงบอกจังหวะสองนี้ถ้าเล่นปืนก็ได้อยู่ครับอเล็กเอ็กซ์สมตรงนี้ล้มไปแล้วลุงหันไปสะบัดคมคมเข้าที่หัวคุณผู้ชมและเด็กบอสตรงนี้เหมือนจะได้เล่นไหมแล้วลุงบอกจะกดให้ขาดแล้วเรียบร้อยเลยครับผมลีโอเนลโอ้โหนึกว่ามาเล่นเรื่องกากชาวีกับลีโอเนลนึกว่าบาซ่ามาเองคุณผู้ชมฮะโอ้โห
ทำเป็นเล่นไปฮะงานนี้ครับผมผู้ชมครับ
แล้วใช่ไหมล่ะ
ลุงยิงลุงชงเปล่าลุงยิงลุงชงปุ๊บแล้วเมสซี่ตกหน้า
ใส่เข้าเลย
คุณผู้ชม
คืออะไรอ่ะ
โอ้โหผมแก้ไม่ได้อ่ะทำยังไงอ่ะมันแก้ยังไง
เมื่อสักครู่เนี่ยพอโดนแบนไม้พูออกไปเนี่ยนะคือเห็นได้ชัดเลยนะเปลี่ยนจาก ไม่พูแล้วที่โดนแบนไปควักมาเป็นปืนทันทีฮะแล้วก็ยิงสวน
ไม่แล้ว
นะครับผมเนี่ยแล้วพอยิ่งกลืนมาแล้วเนี่ยเราปืนมันยิ่งเล่นง่ายเข้าไปใหญ่เลยครับทางด้านของทีม JK ฮะตอนนี้ฮะโอ้แล้ววันนี้เวทมาตีมาหนึ่งทีมาเจอไซมอนเทพสงครามโอ้โหชั่วโมงนี้ไซมอนก็เอาไม่อยู่ครับเจอเวทครับผมปาดเข้าให้ฮะเข้าเต็มหัวเลย headshot โอ้โหแล้วสอง player คนสุดท้ายครับผมผู้ชมครับเป็นต้อย
ไอ้เหี้ย
จูซี่ครับเวทยังไง
ไม่
พยายามไล่ตามมาก็
กันไหมอะ
มาดักเหมือนกันครับแล้วสองคนสุดท้ายและเป็นคนสุดท้ายของ JK
ไม่ใช่ก็เห็นใครบอกว่ากัน
ราวที่หนึ่ง
ไม่ใช่ครับคุณแม่
ได้แก่ทีม
มันเบาเหรอ
JAK โอ้โห สุดยอดครับ JK ต้องบอกว่าโชว์ผลงาน ร้อนแรงจริงๆผู้ชมฮะ อย่างที่บอกครับว่าถ้า map นี้ JK ได้อีกหนึ่งราวบอกเลยว่า JK จะขึ้นนำก่อน 1-0 map คุณผู้ชมฮะแต่ถ้า Diamond Head พลิกกลับมาคุณผู้ชมฮะ จะเสมอกัน1-1ต้องไปวัด fight ตรงแบบ no skill กันที่สนามบินล่างครับคุณผู้ชมฮะ
โอ้โห
no item ถูกต้องครับ
เหนื่อยแล้วพี่
อันนี้แหละน่ากลัวที่ผมบอกเลยนะครับผมมันเป็นงานที่มันคือมือล้วนๆนะ skill คือแบบจริงๆมา skill ก็สนุกนะ แต่ว่าพอมาเจอแบบหน้า
สายผมว่าผมสบายนะแต่พลาดกัน
ก็ต้องวัดกันอีกทีหนึ่งแล้วกัน
สายผมมาสบายสุดแล้ว
มาครับแล้วแมตช์สตาร์ทเริ่มขึ้นแล้วครับผมราว2ครับผู้ชมครับมีฝ่ายทางด้านของไดมอนด์เฮดกันที่กดกันหมดมาแล้วมีการยิงกันเกิดขึ้นจากฝั่งไดมอนด์เฮดยิงเสร็จปุ๊บไม่รอช้าครับผมใส่เกียร์ดีนำหน้าแล้วใส่ตรงทางด้านของ JK เลยแล้วเปิดมา kill feed จะขึ้นของใครก่อนนะแล้วขึ้นเท่ากันครับเป็นชิโรยาชาเกมอเล็กเอ็กซ์สมมา1-1 1-2 1-3 player ของธนาคารยังเต็มอยู่ครับตายเสร็จปุ๊บนี่ต้องลุมชุดทันทีครับผมไดมอนด์เฮดนี่คนลงเรื่อยๆเลยฮะ16-18ครับผมตอนนี้ฮะ
โอ้โหแล้วยังไงครับเมคันซีหรือเมคันแซดคุณผู้ชมฮะตรงนี้ก็โดน buff โดน debuff ทางภูเคิร์สอยู่นะครับแต่ว่ากดทางการโหดมาแก้ครับทางฝั่งของเดมอนเฮดครับแล้วไงครับตอนนี้จำนวนผู้เล่นเหลือเพียง 15-20 ต้องบอกว่าเหลือไม่เยอะแต่จันทร์อังคารไม่ล้มเลยครับว่าวฮะเดมอนเฮดก็ถือว่าไม่ได้น้อยนะว่าวผู้เล่น
ถ้าจัน
จันทร์อังคารไม่ล้มเลยคุณผู้ชมฮะตอนนี้ครับผมจันทร์อังคารมาแข็งมากครับผมตรงนี้ฮะ
ไม่ล้มเลยอ่ะ
ใครจะไหวกับเขาล่ะฮะทีนี้จันทร์อังคารครับแต่ยังเพิ่งดีใจเกินไปเพราะ player ดับเบิลเฮดตอนนี้กำลังกลับมาแล้วครับผู้ชมครับ16ท่านด้วยกันบัตเตอร์เอ็กซ์สมยังไงฮะจะเกิดไหมจากเมฆพันซีชุบสไลด์บางนี้พยายามปิดตัวชุบครับผมอย่างเซิร์กชานนท์ครับไม่รอช้าฮะเซิร์กนี่ต้องบอกเลยว่าเป็นมือปิดอีกคนหนึ่งที่เล่นมีดโหดจริงๆนะครับผมแล้วเรียบร้อยหรือเปล่าแบบนี้ต้องปล่อยศพครับเป็นเมฆยังไงแล้วโดนมีดยัดแบบนี้ได้สวนบ้างไหมได้สวนไหมต้องเรียบร้อยครับผมโดนเก็บไปฮะบายไลออน
โอ้โหไม่ได้สวนเลยคุณผู้ชมฮะถูกต้องครับผมเข้มข้นเข้มเดือดเดือดจัดประหลัดบอกประหลัดลาออกยังบอกว่าเดือดจัดคุณผู้ชมฮะ โอ้โหแล้วสุพัฒน์ตรงนี้ตีล้มๆมาอย่างนี้มานูเอลอาบาสุพัฒน์ซ้ำอย่างนี้เรียบร้อยไหมคุณผู้ชมฮะมานูเอลอาบาโอ้โหเหมือนเมื่อกี้จะภาพไม่ตรงแล้วมาลีโอเนลกับสุพัฒน์ตรงนี้ครับนอนซ้ำอยู่สุพัฒน์โอ้ด้วยเนี่ยบอกว่าน้องพัฒน์เล่นเลยน้องตรงนี้ฮะสามเหลี่ยมตรงนี้สุพัฒน์ยังไงฮะมานูเอลอาบาเรียบร้อยไหมแล้วเรียบร้อยแล้วยกใหม่ก็เรียบร้อยครับผมชัวร์จริงๆครับคุณผู้ชมฮะ
ใช่พี่
เข้าตามร่องท่องตามสูตรครับผมเต็มหัวเลยฮะลุกขึ้นมานี่คือชัวร์ร้อยเลยและจันทร์อังคารนี่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเขายังไม่ได้กดไม่ต้องบายด้วยนะ
ขโมยไปซื้อ
item ขวามือข้างบนนะครับผมยังเหลืออยู่เลยอ่ะ นะครับ โอ้โหแน่นอนจริงๆนะครับผมผู้ชมครับแล้วคนสุดท้ายครับผมบุ๊กลินนะเราเรียบร้อยครับผมคนสุดท้ายครับจบเกมครับผมราวที่2ของแมปแรกครับชัยชนะ
เรียบร้อย
ให้พี่ผมด้วย
J A K
skin อะไรอ่ะกากมากเลย
ขึ้นนำไปก่อนแล้วครับคุณผู้ชมฮะ1-0เกมครับผมสำหรับ JAK ครับผมหรือว่าจันทร์อังคารคุณผู้ชมฮะมาดู MVP หน่อยเขาบอกว่าทั้งซ้ายมือและขวามือครับ
ครับผมเป็นดับเบิลเฮดครับจิม3ตาย2นะครับผมส่วนเวทครับจันทร์อังคารฆ่าไปทั้งหมด8 kill death 0ครับหรือไม่ตายเลยนั่นเองแมตช์แรกชัยชนะได้แก่ทีมจันทร์อังคารครับ
โอ้โหแล้วไดมอนด์เฮดกดไวเลยครับบอกเลยเหมือนได้ดูแบบอย่างต่อเนื่องคุณผู้ชมฮะมาครับผมตรงนี้ฮะก็รอทางลุงแม็กแล้วครับผมชิโรยาชาครับแล้วก็พี่เซิร์กหรือว่าเซิร์กชานนท์กดก็จะเป็นที่เรียบร้อยสำหรับเริ่มในแมตช์ที่2ครับผมตอนนี้จันทร์อังคารหรือว่า
ร้อน
JK นำอยู่1-0ครับ
ต้องครับผมอ้าวแล้วไงฮะพี่โกผมบอกเลยงานนี้ไม่หมูแน่นอนไดมอนด์เฮดนะต้องพยายามทำแต้มให้ตีขึ้นมากลับมาเป็นเสมอหรือนำให้ได้นะครับผมเพื่อเอาชัยชนะต่อไปนะถ้าวันนี้ฮะ JK เอาชัยชนะไปได้แน่นอนเลยไดมอนด์เฮดตกรอบแน่นอนนะครับผมเพราะนี่คือ8ทีมสุดท้ายที่แข็งแกร่งที่สุด
ไอ้บัตรยื่นทุกอย่าง
แพ้ไม่ได้ต้องพูดอย่างนี้เลยครับวันนี้
ครับถูกต้องนะน้องว่าวครับ
โอ้ยแล้วมีบัตรยื่นด้วย
สีแล้วครับบอกตอนนี้ก็เราเดินทางมาถึงในรอบที่ลึกมากๆในรอบเพย์ออฟคุณผู้ชมฮะ
ครับผม
มันก็จะเริ่มดูออกแล้วครับว่าทีมไหนที่แข็งแกร่งกว่ากันคุณผู้ชมครับตอนนี้ครับ
ต้องนะครับผมอ่ะแล้ว map ที่ได้ครับเป็นกลาง
เมืองครับแบบนี้ก็ลั่นครับผู้ชมฮะ
นะช่วงสนามหญ้านะครับผมแล้วก็ซองจดหมายตู้ไฟนะตรงนี้ก็เดือดกันไปเลย นะครับผม อ่ะก็มาดู item ที่แบนครับผู้ชมครับเป็นโอเมก้าดีครับชุบเร็วขึ้นนะคูณ2นะครับผมอะดรีนาลีนครับ
เอ้ยดู
Miracle Device
ดูอาติด้วย
กันหมดรอดไหมกันหมดหลุดมาด้วยฮะ
พอกันไหมเนี่ย
โอ้แล้วเป็นแบรนด์นาโนดาเมจนะ
มารับกูหน่อย
แล้วเหรอครับคุณผู้ชมฮะตรงนี้ครับกลับมารอรับชมครับว่าหลุดแบบนี้จะเป็นยังไงครับคุณผู้ชมครับมาฮะ
อาติแกไม่สตรีม
เมื่อสักครู่นี้ คือแมปมันน่าจะเล่นยากด้วยนะแล้วทีนี้มีไอเบรกมาช่วยขออภัยครับมี มีบายนะมีบายเข้ามาช่วยเพราะว่าเขาแบนไอบีไปใน map ที่แล้วนะครับผม map มันยากนะเอาจริงนะผมว่านะเพราะว่าตรงนั้นมันเป็นท่าเรือนะแต่รอบนี้
500 ใบ
คือค่อนข้างที่จะเล่นง่ายนะครับผมมันโล่ง
จะแย่งไอ้นี่
นะครับผมก็เลย
แย่งอะไรนะแย่งผู้หญิงมึงเหรอ
เห็นวิสัยทัศน์ทั้งหมดแล้วก็
ถูกต้อง
ก็บอกไอ้ก็บอก
ตรงกลางแขน
ไอ้กู
จำภาพที่
เมื่อก่อน
LK โดนสภาตีที่ ATK ไม่ได้เหรอ
ก่อนรีพี่ก๊อฟเอาใครไม่รู้มาแกล้งกูอ่ะมันจะทำบ้านกูแตกแหละ
โดนทางประเทศลุมอ่ะ
อยากร้องอยากร้อง
ตอน LK โดนสภาตีเอาคุณหายเลยนะ
โอ้โหแล้วดูจากอยากกันหมดด้วยนะตอนนี้นะ
มีใครขายไหม
ฮะยิงแบบนี้
แบบลุมอ่ะ
มีการยิงกันเกิดขึ้นครับผมผู้ชมครับสำหรับทีมของ JK ฮะไล่สาดยิงมาเป็นข้าวพื้นชิโรยาชาโอ้โหสาดปืนมาโอ้โหฝั่งขวา
โอ้โหล้มหมดเลยอ่ะ
นี่ฮะแล้วส่งมือไม้มาครับ
ล้มหมดเลย
มันจะผ่านไปอีกอาทิตย์นึงแล้วอาทิตย์นู้นยังไม่ได้เช็คเลย
แฟรงค์ครับผมเลิฟแจ็คกี้แล้วอนิเมะสวนหลังไปหนึ่งทีเก็บบลุกลินไปยังไงฮะดับเบิลเฮดตอนนี้มี18
รวบยอดเดียวทีนี้
เอา15 player ซะอย่างนั้นเลยฮะแล้วดึงไปดึงมากลับขึ้นมาเป็น18-19 player ของ JK ครับผมกลับขึ้นมาแล้ว
มีส่งเงินแก๊งนะเดี๋ยวรอดูในกลุ่มนะ
ยังไม่ครับเมฆพยายามจะหามาช่องว่างแล้วตีมาแล้ว
มาแล้ว
สวยแล้วเหรอ
เก็บเซิร์ฟชานนไปเอาแล้วไงฮะมือมีดสำคัญ
ตามบอกเอานาโนมาให้กู100ตัวคนนั้น
แต่ไม่เป็นไรครับไม่รู้จักตอนนี้จำนวนผู้เล่นยังไม่ได้ต่างกันมากคุณผู้ชมฮะแต่ราคามี17นะครับในประเทศมี18บอกเลยว่าพอเป็น map กว้างๆโล่งๆนี่ไดมอนด์เฮดก็ทำได้ดีคุณผู้ชมฮะแล้วสุพัฒน์นะครับเล่นกับทางตอสจูซี่แล้วก็เมฆพันแท้ครับสุพัฒน์แทรกวง
ผมหมดสายแล้ววะไม่อยากเล่นเลยแล้ววะ
สุพัฒน์ครับผม
เจอคำนี้เข้าไป
ฝั่ง JK ตามอยู่เล็กน้อยคุณผู้ชมฮะ15-16ครับต้องมาดูว่าตรงนี้จะได้แล้วสุพัฒน์เตะมานี้สวยงามครับ
ล้านสิบ
เป็นขวาคิว
ล้านสิบ
ตรงนี้ฮะ
ใครไม่ได้กด
แต้มไม่ละเรียบร้อยตามตัวยังก็เป็นสุพัฒน์ที่เก็บเอ้าราเค
กดได้แต่ไม่ได้หรอ
ยังไงแล้วต่อเนื่องได้ไหมสุพัฒน์ยังไงแล้วมันไหลมาเป็นมอน
ไปรับพี่กาย
แล้วตรงนี้เปิดอย่างนี้ยังไงฮะแล้วมาเร็วอาบาวกลายเป็นว่าโดนแทน
แคสเหรอ
เป็นโอเวอร์คิว
มาแล้วพี่กายพี่อยู่ไหน
ครับ
ฮะ
นะอ่ะตากล้องอันนี้น่าจะตากล้องนะไม่เกี่ยวกันนะในการแข่งขันน่าจะยังแข่งอยู่ฮะสักครู่ฮะ
คนนี่นั่นแหละ ประกอบจ่ายใส่มาให้
โอ้ยที่จะชนะอยู่แล้วเมื่อกี้
ดังเพราะคนขับใช่ไหมพี่
นำเยอะจัด
สวัสดิการจบ story รับไปยังวะกูจะได้ไปเอา
ไม่เมื่อกี้กูถาม
ให้พี่ไปรับคนเดียว
กูก็ว่า
พี่โดยเฉพาะเลย
เบลไม่ได้เป็นเหี้ยอะไร
กูบอกไปรับมันบอกเดี๋ยวกูอมของ